สวัสดีครับพี่น้อง มา แดดแดดลมล้มตก แค่ว่ากระปลูกต้นมะเขียบ ต้นคัน มะเขียบ น้อยหนา อุ้ย
เหยียบต้นแคบก่อย
ต้นมะเขียบ ปลูกไปฮะ มีจักต้นเฮ้
สี่ต้น
เออนี่แหละมันจังบัง บังร่มพร้อม ปลูกยังไงก็เกิดมะเขียบเนี่ย ขอแต่ว่ามีเบี้ย เดี๋ยวขอยกอันนี้ออกให้ น้อยนาน้อยนา หวาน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 โตขึ้นจะได้กินลูก สองปีก็ได้กินหมากแล้วพี่น้อง สองปีปีหนึ่งนี่ก็ได้กินหมากกินหน่วยแล้ว ปลูกไว้ได้หลาย ผลไม้กินได้ น้องแบนกับน้องต่อตัด หญ้าให้ เดี๋ยวตัวหน่อยพาไปเมืองต้นทุเรียนตัวหน่อยปลูก แค่ว่าฝีมือบ่ถึงก็เลยบ่ให้ปลูก ให้เลยให้ปลูกต้นไม้ชนิดน้อยๆครับผมชนิดแพงๆตัวหน่อยต้องปลูกครับผม <laughs> อันนี้เพิ่นอยากปลูกเองของเพิ่น ตัวหน่อย ฝากซื้อทุเรียน เพราะว่าเพิ่นมากิน น้อยนาน่ะนะ หรือบักเขียบบ้านเรา ชะอมที่แพ้ว่าปลูกไว้กะเริ่มแตกนอแตกกิ่งก้านสาขาออกแล้ว งาม อย่างนี้จะเสียงเคียงน้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้องให้น้องต่อตัดแล้วกัน ไป ไปเมืองต้นนี้ต้นไหนกระเสียวมาเปลี่ยน แม่เปลี่ยนต้นนี้ให้นะ เออ เดี๋ยว ต้นนี้เสียวมาเปลี่ยนอยู่กระถางพี่ครับผม เดี๋ยวใส่กระถางเพราะว่ามันตายไหมพี่น้อง นี่ มันตาย เดี๋ยวจะเปลี่ยนโลงกระถาง ต้นนี้มันตาย ก็เลยซื้อมาเปลี่ยนใหม่ ต้นใดมันตายเขาก็เปลี่ยน มันต้นบ่จักบาทแต่ว่ามันเพิ่มความสวยงามครับผม อ่ะเดี๋ยวตัวไหน ยกเปลี่ยนจักบาทกัน เพิ่มความสวยงาม นี่มันตายแต่ว่ามันกระโปรงอยู่หรอก มันตายเขาก็เปลี่ยนไหม สวยๆ เอาลง อันนี้ก็ไปนี่ก่อน หาหากระถางไงมาใส่ เดี๋ยวไปหากระถางหน่อยมาใส่ก่อน ให้ว่าอีฝังโลกดินเลยบ่
แม่นจ้ะ
ขอกระถางเด้อ เสียวมาปลูกเสียวมาใส่ต้นนี้ ต้นนี้มันตาย
ได้กระถางมาข้างหลัง
เออขอขอไปนึง เออปลูกระดับนี้พอดี ให้มันซื้อกัน ถ้าเขาเจ้าเฮ็ดทาง ถ้าเฮาเฮ็ดหัว แม่ ต้นต้นพุทธต้นหยังเกาะน่ะ ต้นหยังใบพระน่ะ
ต้นพูด
เออต้นพุทธผูกแกพูนเป็นหยัง
อืมค่อยปลูกเป็นทวาไว้ใส่หั่น
เต
มันเป็นพุ่มอยู่หั่นเป็นทวา
เต
เดี๋ยวข่อยก็สิเอาปลูกดอกอ่า อิหยังก็อยู่บ้านนี่แม่นแหม มาปลูก
ต้นนั้นมันใหญ่เด้อเฮ้ย
ต้นใหญ่ข่อยเอาไว้หลังบ้าน
เต
เอามาไว้หน้าบ้านบ่ได้ดอกยามมันหล่นมาเฮาสิกวาดไหวบ่
หลังบ้านนั่นแหล้ว หลังบ้านมันสิบ่ เกะกะบ่
เอามันก็เป็นฮ่มด้วย
เต เออเอาแล้วแต่
เจ้าคิดเจ้าว่าเจ้าเที่ยวมาไว้หน้าบ้านสิไว้หน้าบ้านบ่ได้ดอกพ่อเดี๋ยวถ้าเจ้าเขาเฮ็ดหัวเฮ็ดอันทางมา
อืม
เขาสิได้ตัดของเขาอีก ข้อยบ่อยากตัดต้นไม้ข้อย
อ๋อต้นนั้นเจ้าจะปลูกข้างนี้บ่
แม่นต้นแก้วข้อยสิปลูกไว้หม้องห้องนอนข้างห้องนอน
อ๋อต้นแก้ว
เพราะว่ามันหอม
อ่ะ ต้นไหนก็ได้กระถาง ได้กระถางหมดเนาะ นี่แต่ว่ามันแตกบ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาซ่อน ซ่อนอันอยู่แล้ว เอามือมึงแค่ว่าปลูกต้นไม้น้ำกันครับแป๊บนึงแต่หน่อยไปเปลี่ยนอันนี้ก่อน ปลูกไปพี่น้อง แนวไหนงามต่อบ้านเจ้าของก็ปลูกไป ต้นโมกต้นไหน
เดี๋ยวซื้อกัน นั่นมา ซื้อกรรไกรตัดกิ่งแต่งกิ่ง
ดำ
ดำอย่าไปกวดของแม่ได้อลูก เก็บ นี่ลูกนี้
นี่ อ่ะ เดี๋ยวตาหน่อยพาไปเบิ่งต้นทุเรียนครับผมต้นทุเรียนที่ตาหน่อยปลูกไว้ พี่น้องเห็นแล้วบ่ เห็นหรือบ่ทันเห็น ปลูกไว้หลังบ้านครับผม แค่ว่ายังต้นบักเขียบต้นหนึ่งบ่
จ้ะ
โอ้ปลูกใส่หญ้าข่อยบ่ถึกหญ้าข่อยบ่
พอมันติดแล้วเขาก็เอาฝุ่นมาใส่
พอมันติดให้มันติดดินก่อนจึงเอาฝุ่นใส่
แล้วเอาบ่เดี๋ยวกระถาง
เอา นี่ก็ใส่กระถางเรียบร้อยครับผม งาม ตัวนี้บ่ทันออกดอก
แล้วไปใส่ปุ๋ยเร่งดอกที่นี่
อันนี้ต้นใหญ่อยู่บ่
บ่ใหญ่ดอกซ้ำต้นนี่หรอก
เต้ ก็จังแกะกิ่งออกเนาะ
แม่น แต่ว่าดอกมันหอมดอกแก้ว
คือบ่ปลูกเข้าไปอีก
ต้นมันติดต้นผักขา
ผักขาก็บ่เป็นหยังผักขามันเป็น
บ่
พืชล้มลุก
เอาไว้ซ้ำนี้ละ
เพื่อที่ได้เฮ็ดอิหยังเทปูนเทหยังอีก
ปาดที่เทมหัวติ ปลูกใส่กัน
เอาปลูกรถ หวังว่าคงสิบ่เข้าไปในบ้านนะ ไปมาเมืองต้นลำไยตาหน่อยพี่น้องนี่ ตาหน่อยก็เฮ็ด เอ่อ กระถางขึ้นมา บ่ได้ฝังลงดินนะครับผม เดี๋ยวให้มันหักให้มันหัก ช่อนไช่ลงดินเองครับผม เฮาเฮ็ดบล็อกไว้ แล้วก็เอาดินถม ซ้ำบล็อกนี่ล่ะ แล้วก็อ้อม ตาหน่อยก็อ้อมด้วยไม้ไผ่กัน กันไก่ ต้นลำไย ต้นลำไยต้นนี้เอ่อซื้อมาตัวละ สองร้อยห้าสิบบาทครับผม เดี๋ยวค่อยเมืองว่ามันสิตายหรือสิยั่งบ่ ต้นลำไยครับผม เฮ็ดบล็อก บล็อกเขาก็เอาเศษกระเบื้องเขาเฮ็ดเอานี่ แล้วก็ล้อม รดน้ำ รดน้ำดูๆครับผมลำไย เพราะว่าลำไยมักน้ำ ฮะโอ้ยทุเรียนทุเรียน โอ้ยบอกจะลำไยลำไย ต้น ต้นทุเรียนต้นทุเรียน
อืมผู้ใดเนี่ย
ฮะ
ไปขัดขา
ผักขาข่อยเฮ็ดหักแล้วข่อยเอามาปลูกใหม่มันบ่เกิด ก็เหลืออีกต้นหนึง ต้นดอกไม้แพ้ว่าจังหาหมองลง
ยกต้นดอกปีบไม่ค่อยได้เขา
ดอกตีบใช่
นั่นละ
ขึ้นต้นดอกตีบบ่
อืม ต้นกาสะลองนั่นละ
ต้นกาสะล่อง เป็นตะยานเถอะ ต้นกาสะล่องมันนี่นะ ต้นดอกตีบ มันต้นไงพี่น้อง ก็เลยปลูกหลังบ้านไว้ เดี๋ยวให้มัน โอ้ <laughs> ต้นไม้ทับ ปลูกหลังบ้านนี่แหละจังเป็นร่มเงาพร้อม มันก็ใบมันก็ ปิวก็เห็นปิวเข้าไปในครัวนี่แหละ กระถางเอาไว้เด้อถ้าต้นไม้ก็ตายอีก ต้นทุเรียนตาหน่อยปลูกเองเพราะว่ามันแพงครับผม ต้นนี้จักบาทเธอ
สองร้อย
บาทต้นไม้คือแพงเถอะ จะซื้อต้นไม้นี่แพ้ว่าหมดเป็นหมื่นแหละพี่น้อง พี่บ่ได้ว่าเล่นเด้ จะซื้อต้นไม้ มาปลูกนี่ ซื้อต้นไม้ซื้อกระถางซื้อ ซื้อกระถางซื้อ ต้นต้นมัน จะอยู่ข้างหน้านี่หมด จักพันเฮ้ย ฮะ
หกเจ็ดพัน
หกเจ็ดพันพุ่นพี่น้อง บ่แม่นต้นถึกๆได้ต้นไส้ แม่นเขาเอิ้นต้นไส้บ่ไส้เกาหลีบ่แม่ สามต้นเท่าใดก็แม่ซื้อมาตอนนั้น
จำบ่ได้
เก็บหมื่นนะพี่น้อง จะซื้อ เอ่อต้นไม้
เดี๋ยว ไปเอาปุ๋ยเลี้ยงดอกไปใส่
ฮะ เออเดี๋ยวพักก่อน นะเดี๋ยวต้นนี้ค่อยพัก
บ่เดี๋ยวค่อยปลูกบักเขียบก่อน
เออไปปลูกปลาเขียบ ปลาเขียบเหลือต้นหนึ่ง เดี๋ยวพี่น้องลางคนถามว่าหม่องล้างจาน สิ บ่ทันได้เฮ็ดใหม่รถเทปูนบ่ทันเข้ามาได้เข้ามาบ่ได้แหมพี่น้อง เพราะว่า เอ่อดินมันลมดินถนนมันลม จานรถเทปูน ติดแหม แค่ว่าก็สิเฮ็ดหม่องล้างจานแล้วก็ใส่น้ำไหลลงน้ำเสียน้ำน้ำเสียน้ำที่เฮาล้างจานน้ำที่เฮาชำระล้างเฮาก็ปล่อยลงให้หน้าไปเลยแหมพี่น้อง เพราะว่าหน้ากับหน้าเฮาเนาะ นี่ล่ะ อ่ะโอเคไปก่อนพี่น้องเบิ่งแพรว่าจะซื้อต้นไม้หมดเป็นหมื่นแล้ว บ่ธรรมดาครับผมกลัวสิเป็นบ้านสวนกลัวสิ เนรมิตให้เป็นสวน อืม
มองมีสิเฮ็ดสวนแปลงผัก
อืม ก่อนก่อนสิเฮาเพราะว่าเฮาบ่มีต้นไม้แหม เฮาต้องซื้อมาปลูกใหม่หมด อืมภายใน ปีถึงสองปีจังสิเห็นผลพี่น้องว่ามันสิเป็นสวนงาม ตามที่เฮาวางแผนไว้บ่ ก็เหลือต้นกล้วยก็สิปลูกแซมๆกันพี่น้อง นะคอยติดตาม ผลงานของเฮา ไก่เฮาก็สามารถต้มได้เด้อพี่น้อง ถ้าหิวข้าวบ่มีกับข้าวเฮาก็ นี่ไก่หลายครับผมสามารถต้มขาต้มกินเลย โอเคไปก่อนพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆเมียเมียปวดหลังปวดเอวมิกี้ เอาฟืนออก มองนี้แพ้ว่าสบาสิเฮ็ดแปลงผัก ขนฟืนออก ขนฟืนออกพุ่นน่ะ เอาไว้ เอาไว้หนาหนาวอืม กองไว้กองไว้หนาหนาวไว้ถ้า เอ่อ ดังผิง เนาะหนาหนาวหนาวนี่ ฟืนนี่ หายากเด้ อืมก็เฮ็ดเป็นกองไว้ โอเคพี่น้องไปก่อนครับผมกับเมื่อมึงแพรว่าปลูกต้นไม้สวัสดีครับ